ไงทำหน้าเศร้าโดนป้าไล่ออกมาจากหอเพราะเนื่องจากทำอาหาร
ย้ายหอแล้วไม่ได้ย้ายหอย้ายสถานที่ทำกับข้าวเพราะว่าห้องข้างๆเขาร้องเรียนว่ามีกลิ่นอาหารแล้วมันรบกวนเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> ทำไมพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้ขนาดนี้วะ
สวัสดีค่ะ หวายนะจ๊ะกับ
ฟางค่ะ
พบกับเราในรายการ
เด็กหอกินอะไรดีอะค่ะ
ไปเจอคนเขาทำไข่เยี่ยวม้าจากน้ำโค้กก็เลยแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไง
ไม่ปกติไข่เยี่ยวม้ามันใช้อะไรดอก
ไม่รู้หาดิไข่เยี่ยวม้าใช้อะไรดองอ่ะไข่เยี่ยวม้าหรือไข่สำเภาคือการแปรรูปไข่เพื่อการบริโภครูปแบบหนึ่งของคนจีนที่มีมาแต่โบราณกาลเขาบอกว่าการใช้กรรมวิธีที่เป็นด่างถือว่าเป็นการถนอมอาหารในรูปแบบหนึ่งสามารถทำได้ทั้งกับไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ไข่นกกระทาด้วยโดยนำไข่เนี่ยไปแช่หรือหมักในส่วนผสมที่มาจากปูนขาวเกลือโซเดียมคาร์บอเนต
อ่า อ่า
ใบชาดำ
อ่า
สังกะสีไอออนและน้ำประมาณว่าเขาจะควบคุม พี เอช อะให้มันมีความความเป็นด่างเออประมาณนั้น
เป็นด่าง แต่อันเนี้ยโค้กอะมันเป็นกรดปะ
ทำไมเขาเป็นกรดอะ
แล้วโค้กเป็นอะไรอะโค้กเป็นด่างเหรอ
โค้กเป็นน้ำอร่อยเออโค้กเป็นกรดหรือเป็นด่างอ่ะหาแป๊บ
โค้กมีค่าต่ำถึง พี เอช สองจุดแปด
ก็เป็นกรดดิ
แต่ไข่เยี่ยวม้าคือให้ใช้ด่างแต่อันเนี้ยเราจะใช้กรดในการดองเขา
ก็ไม่รู้เห็นมาวิธีการทำของเขาคือเราจะทำการต้มไข่ต้มไข่ออกมาเสร็จแล้วก็เหมือนเอาไปแช่น้ำโค้กประมาณหนึ่งวันพอหนึ่งวันปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นคล้ายๆไข่เยี่ยวม้าไม่รู้นะคือตามที่เขาบอกเออเออสีอ่ะ
อ่า สีอะสีอะ สีมันจะเหมือนไข่เยี่ยวม้าแต่รสชาติ
ไม่รู้รสชาตินี่ไม่รู้
แล้วอันเนี้ยทำทำไมล่ะ
ก็เผื่อเป็นแบบเมนูเด็กหอแบบทำไข่เยี่ยวม้ากินเองง่ายๆอะไรอย่างงี้ไงสรุปวันนี้เราจะทำอะไรเนี่ย
ไข่ดองโค้ก
อ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นไข่ดองโค้กโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มแล้วนะคะ
ทุกคนที่ทุกคนบอกว่าอยากเห็นฟางทำอาหารวันนี้ฟางจะมาทำอาหารโชว์ทุกคนนะคะโดยการต้มไข่ยากมากพอแล้วมั้ง
ให้มันท่วมไข่อ่ะ
เฮ้ยมันร้อนนี่ <laughs> เพิ่งใส่น้ำเองทำไมมันร้อนเร็วอ่ะ
มันเป็นเตาไฟฟ้ามันเร็วแล้วใส่อีกมันไม่ท่วมเลยโอเคพี่ฟางอธิบายค่ะ
เรารอน้ำเดือดค่ะ
แล้วก็
ไข่ก็จะสุกค่ะ
ยังค่ะจับเวลาก่อนกี่นาทีคะ
อ๋อ <laughs> ไม่รู้ ต้องขอ เนี่ยเขาอะจะอวดแต่เขาอะเขาก็คือหวายดูดิทุกคนยังทำไม่เสร็จเลยอะแต่ว่า คนตั้ง ก็เดี๋ยวอีก
อ่ะ รอให้เดือดก่อนแล้วค่อยจับนะ
อ๋อ
สรุปนะคะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวจะจับเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีโดยทำการต้มไข่จนเขาสุกนะจ๊ะ
แต่เรามาอ่านคอมเมนต์กัน คิว แอนด์ เอ จากอีแฟนวิปแล้วกัน
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวจับเวลา
บีบตับใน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 เย่
พี่ฟาวมีกางเกงตัวเดียวเหรอคะเห็นเขียวทุกคลิปเลย
แล้วพี่ฟางมีกางเกงตัวเดียวปะคะ
ไม่ค่ะแต่มัน
มีตัวคะ
มันเนี่ยชอบมากเลยอ่ะน้องใส่ใจไหมคือเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าใส่กางเกงตัวเดิมมาถ่ายทุกครั้งอ่ะแต่น้องอ่ะใส่ใจมากเลยจำได้ไหมวันนี้พี่เปลี่ยนตัวแล้วนะคะ
เออเออเออ
เนี่ยปกติอะแต่งตัวก็จะไม่คิดแต่พอน้องทักอย่างเงี้ยคิดเลยเฮ้ย
อ้าววันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ตัวนี้ไปหรือยัง <laughs> น้องกางเกงยีนอะเขาไม่ได้ซักบ่อยปั๊บก็จะตากแดดแล้วบังเอิญในตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่น็อกรอบเวลาเรามาถ่ายงานทุกทีอะใช่เหรอโอ้พี่ไม่ได้มีตัวเดียวแต่วันที่พี่ใส่ตัวอื่นน้องก็ไม่เห็นไงอยากให้พี่หวายทำโดนัทแบบยืดๆเหนียวๆเหมือนโดนัทพอเดลีอะ
อ่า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  อ่าเข้าใจ ไปเอาสูตรมาจากไหนอะ
เองต้องโทรหาเขาแล้วก็บอกเขาว่าเราขอซื้อสูตร
เราขอซื้อสูตรเลยเหรอ
อืมเรารวย
เราจะต้องกี่แสน
เรารวยไงเหรอเออเราแก้ปัญหาด้วยเงินกันเก่ง <laughs> เองอะต้องทดลองทำให้น้องพี่หวายอยู่หอเหรอคะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่หอตอนมหาลัยก็ไม่เคยอยู่หอเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลาในการนั่งรถเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อยากได้ขนมเค้กเด็กหอน้องมีกระทะไฟฟ้าได้เปล่า
กระทะไฟฟ้าเป็นยังไงอะกระทะสีแดงๆเหรอใช่ไหมอ่ะได้มีอยู่
ผักมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่าคะมีค่ะนะคะมันเป็นแบบว่าสลัดอะค่ะเอาปะน้องบอกว่าน้องชอบคลิปแบบนี้ให้ผู้เสริมความรู้
เราเสริมเรื่องไข่เยี่ยวมาไปแล้ว
อ๋อเออเออเออกับค่า พี เอช ของน้ำอารมณ์แต่ไม่มีใครรู้เลยค่า พี เอช น้ำอารมณ์คือไม่มีใครรู้มาก่อน
เออไม่มีใครรู้เลย
อุ้ยมีน้องไปลองทำมาด้วยอ่ะ
ทำอะไรเหรอแซนด์วิชเหรอ
แซนด์วิชใช่เขาบอกว่าได้ผลด้วยก็มันได้ผลจริงๆมันได้ผลทุกคนน้องบอกว่าทำข้าวผัดกิมจิหน่อย
เอ้าก็ได้ผลไง ได้โอเคตอนนี้ไข่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเปิดฝาแล้วก็นำน้องเขาออกมาทำการพักไว้ให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวปอกเปลือกนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการแช่ดองโค้กกันเลยเย้ตอนนี้เราไปทำการปอกเปลือกไข่มาเรียบร้อยแล
เขาป้อกแหละ
ว อ่าฟังปอกฟังปอก
ฟังเก่งไหมเก่งไหม
เก่งเก่งจ้าเก่งจ้า เราไปทำการซื้อโค้กมาแล้วเขาไม่จ่ายเพราะฉะนั้นเราก็จะปิดแบรนด์เขาไว้อย่างนี้
แหมพูดชื่อออกมาขนาดนี้
ต่อไปนะคะเราจะมาทำขั้นตอนการดองไข่ด้วยโค้กกับเรานะคะ
ถามจริงๆว่าเราทำทำไมวะ
เราอยากรู้รสชาติด้วยว่ามันเป็นยังไง
แล้วอันนี้ให้ใครชิม
เราสองคนชิม
เราสองคนด้วย
ใช่โอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการเทน้ำโค้กลงไปในโหลกันแล้วนะคะทำไมเราไม่ใส่ไข่ก่อนวะเจเดี๋ยวมันก็แบบบุ้มบุ้ม
ทำไมเราไม่ใส่น้ำแข็งแล้วกินมันดีๆวะ ไม่ใส่ไข่
ทีนี้เดี๋ยวเราเทให้ท่วมทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ <laughs> ปิดฝาโอเคก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราทิ้งไว้หนึ่งวันเนอะพรุ่งนี้พอดีจะไปงานที่ YouTube พอดีที่ Google ข้ามไปหนึ่งคืนนอนก่อนนอนนอนนอน เราจะได้ผ่านไปหนึ่งคืน
เออทำทำไมวะ
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนแรกที่เราบอกเพื่อนๆไว้ว่าเราจะตั้งใจดองเขาเอาไว้ประมาณหนึ่งวันแต่เราดูจากลักษณะแล้วสีมันยังไม่เหมือนกับในคลิปที่เราดูมาคือเขาบอกหนึ่งวันก็เอ๊ะหนึ่งวันจริงๆไหมนะไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเอ้ยไข่พะโล้ชัด
เฮ้ยมันดูเงางามและสวยมากเลยนะมาเดี๋ยวเรามาลองหาชำแหละดูไม่รู้มันจะเหมือนกับในคลิปที่เราเห็นหรือเปล่าขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นมันเป็นไข่ต้มผสมกลิ่นโค้กอะคือเราปิดไว้เราแช่ในตู้เย็นไม่ไม่เปิดเลยนะเหมือนมันมีกลิ่นก๊าซตีขึ้นมาเหมือนเป็นกลิ่นก๊าซไข่กับกลิ่นโค้กอะมันผสมกันตีขึ้นมาเข้าหน้าปากมันไม่เห็นเหมือนในคลิปเล
ไข่พะโล้นี่ใส่อะไรมากกว่านี้เปล่าแค่โค้ก
เขาแค่โค้ก
เขาหลอกอย่าไปดูอีกนะก็ไม่ได้แย่ป่ะมันก็แค่ข้างนอก
ก็เหมือนไข่ที่ไว้กินกับราเมงอันนั้นเขาแบบเหมือนผัดเป็นซีอิ๊วขาวโชยุอะไรเงี้ยแบบผัดเป็นซอสเคี่ยวไว้แล้วก็เอาไข่แบบไปคลุกคลุกคลุกแล้วมันเปลี่ยนได้ไงมันเอาไข่เยี่ยวมาสลับมาหลอกเราปะ เอาไม่กล้ากินแล้ววะ
เร็วอ่ะ หวายหลอกอ่ะ มันแย่
ไม่โอเคอ่ะเราควรจะเอาคลิปนี้ลงไหมเนี่ย
ลงแล้วบอกว่าอย่าทำ
เราจะอธิบายรสชาติเพื่อนฟังนะอ่าโรงอาหารตอนเด็กๆอ่ะแล้วเหมือนได้กลิ่นโรงอาหารปะเวลาที่แบบเขาเอาเทอาหารมารวมกันอ่ะ แล้วมันจะแบบมีกลิ่นของพวกน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาน้ำยาฆ่าเชื้อที่แม่งเช็ดโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่งกลิ่นแม่งเหมือนโรงอาหารนะตอนที่แบบคนกินข้าวเสร็จแล้วแม่งเป็นอย่างนั้นเลยกลิ่นมันแบบงงๆอ่ะมันเหมือนมีกลิ่นคาวของไข่แดงชัดมากชัดมากกว่าปกติมากกว่าไข่ต้มธรรมดาแล้วก็ความที่เป็นโค้กเนี้ยเหมือนความมันทำให้รสไข่มันมีรสหวานๆแต่มันเหลือแต่ความหวานอย่างเดียวอะแล้วเป็นความหวานที่เหมือนมีกลิ่นสมุนไพรอะไรสักอย่างไม่รู้ที่ให้ความรู้สึกอะเหมือนโรงอาหารเวลาที่คนแบบเทอาหารรวมกันอย่างเงี้ยปนกับกลิ่นน้ำยาล้างจานน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วหวายคือเคี้ยวหน้านิ่งมากนี่ก็นึกว่ารอดโอ้โห
กำลังงงรสชาติเขาอยู่อะแม่งอีอะอีอยู่อะไม่ไม่โอเคอะอย่าไปทำตามเด็ดขาดแล้วใครผ่านไปดูคลิปแล้วก็อย่าอุตริทำเหมือนเรานะอย่าไปทำตามนะอันตรายมากเลยเอาไปแกล้งเพื่อนได้โอเคไหมเด็กหอทุกคนบอกเพื่อนว่าเนี่ยเป็นไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยอย่าเลวไม่ได้บ้าบอสำหรับคลิปนี้ก็อย่าไปทำตามนะจ๊ะที่บอกแล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมไม่มีสาระเลยไม่ได้อะไรเลยคลิปนี้เราดูคลิปหน้ากันน่าจะมีของอร่อยๆให้เพื่อนกินนะจ๊ะถ้าเกิดว่าชอบไงก็ไลค์ subscribe กันแจ้งเตือนด้วยเด็กหอกินอะไรดีมาทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงไปแล้วบาย